From some people, yeah? Good? Okay, good. All right, awesome. Here we go. Um,
เรียนออนไลน์ไงก็ไม่รู้เรื่อง บางทีไม่เข้าใจก็ไม่กล้าถาม กลับมาไทยอ่ะก็แทบไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลย อุตส่าห์เสียตังค์สอบเข้า ไปเรียนถึงเมืองนอก แต่ก็ต้องโดนกลับมาเพราะโควิดเงี้ย
เพราะโควิดเนี้ย
แล้วอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษเราจะพัฒนาได้ไง นี่ก็หยุดมาเป็นเดือนแล้วนะ เราก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับไปเรียนเหมือนเดิมสักที เป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะแย่แน่เลย เรียนก็ไม่เข้าใจ แล้วจะสอบออนไลน์ได้ยังไงล่ะ เกรดตกแน่ๆ จะเรียนจบไหมเนี่ย อืม
อืม
ถ้าเราไปอยู่ที่เมืองนอกไม่ได้ ไปคุยกับคนต่างชาติไม่ได้ เราก็อยู่ที่ไทย แล้วก็แค่หาคนต่างชาติคุยเอง ง่ายนิดเดียว แต่จะไปที่ไหนล่ะ อ๋อ นี่เลย ที่เดียวที่เหมาะสำหรับทุกคน ต้องเป็น Upgrade Pinklao เท่านั้น
เพราะที่ Upgrade Pinklao มีแต่ครูต่างชาติ สอนได้ตั้งแต่อนุบาลยันปริญญาเอก ได้เรียนกับ Native Speaker แบบเนี้ยจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ หมดห่วงละ อืม รีบไปลงคอร์สดีกว่า เดี๋ยวคิวเต็ม ช่วงเนี้ยมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ